สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูทิพย์จะมาให้ความรู้กับนักเรียนเรื่อง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือพระเจ้ากรุงธนบุรี นักเรียนสามารถดูคลิปได้เลยนะคะ
แก้วใจ หนังสือเล่มนี้ใช่หรือเปล่า
มิใช่นะ มีเล่มอื่นอีกหรือเปล่า นายหาญกล้า ช่วยเข้าไปดูชั้นนู้นให้หน่อยสิว่ามีหรือเปล่า
ใช้จริงนะแม่คุณ รายงานประวัติศาสตร์อะหาเอาในอินเทอร์เน็ตก็ได้ ทำไมต้องมาหาจากห้องสมุดด้วยก็ไม่รู้
จะบ่นทำไม จะอยู่กลุ่มรายงานด้วยกันไหม ถ้าไม่อยู่ก็ไม่ต้องช่วย
อยู่ครับ อยู่ครับ เฮ้ย โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ห้องอะไร ทำไมน่ากลัวอย่างนี้อะโอ้โห แล้วนี่มันหนังสืออะไรเนี่ย เล่มใหญ่ชะมัดเลยแฮะ
หาญกล้า หาญกล้า หายไปไหนของเขานะ แล้วนี่หนังสืออะไร ว้า
เอ้า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ๊ย เจ็บจัง ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เนื้อทอง เนื้อทอง เธอจริงๆด้วย ฉันดีใจจังที่เจอเธอที่นี่
มันน่าดีใจตรงไหนเนี่ย ที่นี่ที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วเราจะออกจากที่นี่ได้ยังไงอะ แล้วนี่หนังสืออะไร ทำไมเล่มใหญ่ขนาดนี้
ไม่รู้ เธอลองเปิดอ่านดูสิ
ในสมัยกรุงศรีอยุธยา พุทธศักราช 2309 พระยาตาก นามเดิมว่า สิน เป็นเชื้อจีน เดิมอยู่ในกรุงศรีอยุธยา แล้วขึ้นไปรับราชการทางหัวเมืองเหนือ ไปทำราชการมีความชอบ ได้เป็นเจ้าเมืองตาก เมื่อยังเป็นเมืองขึ้นของเมืองกำแพงเพชร ครั้นพม่าเข้ามาล้อมกรุง พระยาตากถูกเกณฑ์ลงมาช่วยรักษาพระนคร ฝีมือรบเข้มแข็ง มีบำเหน็จความชอบในการสงคราม จึงได้เลื่อนขึ้นเป็นพระยากำแพงเพชร แต่หาทันได้ขึ้นไปครองเมืองไม่ เพราะพระยาตากก็ต้องออกต่อสู้ข้าศึกเพื่อรักษาพระนคร ขณะนั้นกษัตริย์ของพม่าคือพระเจ้ามังระเพิ่งเสด็จขึ้นครองราชย์
ข้าต้องการรู้ความเคลื่อนไหวทั้งหมดของกรุงศรีอยุธยา ส่งทหารของเราเข้าไป แทรกซึมในทุกชนชั้นของกรุงศรีอยุธยา บัดเดี๋ยวนี้
พระพุทธเจ้าค่ะ
ณ กรุงศรีอยุธยา ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกนั้น หัวเมืองใหญ่น้อยทั้งหลายที่อยู่ในอำนาจของกรุงศรีอยุธยานั้น ต่างมิได้ทำการช่วยอยุธยารบพม่าแต่อย่างใด ต่างคนต่างตั้งตัวเป็นอิสระ นิ่งเฉยดูดายต่อชะตากรรมของพระนคร ในขณะเดียวกันนั้นไส้ศึกพม่าก็ได้ส่งข่าวให้กับพระเจ้ามังระถึงสถานการณ์ความอ่อนแอของกรุงศรีอยุธยา พระเจ้ามังระจึงให้สุกี้ยกทัพ 20,000 คนเข้าโจมตีพระนคร ครั้นเมื่อพม่าตั้งล้อมกระชั้น เข้าจวนจะถึงคูพระนคร พระยาตากก็เอาปืนใหญ่ยิงพม่า โดยไม่ขออนุญาตก่อน จึงถูกภาคทัณฑ์เกือบจะต้องเป็นโทษ พระยาตากก็เสียใจ เห็นว่าถึงจะอยู่ช่วยรบรักษากรุงศรีอยุธยาต่อไป ก็จะไม่เป็นประโยชน์อันใด พระนครคงจะเสียเพราะความอ่อนแอของผู้บัญชาการ พระยาตากจึงรวบรวมสมัครพรรคพวกได้เบ็ดเสร็จประมาณ500คน พอเวลาค่ำมืดก็ยกทัพออกจากค่ายวัดพิชัย ตีฝ่าพม่าหนีไปทางทิศตะวันออก ไปตั้งพักอยู่ที่บ้านพรานนก
หากไร้สิ้นผู้กล้าที่จะกระทำการยากเข็ญในวันข้างหน้า กรุงศรีอยุธยาก็มิอาจคงอยู่ได้ เหล่าทหารที่เชื่อฟังข้าเอ๋ยศึกครั้งนี้เราจะถอยกลับไปเพื่อภายภาคหน้า แล้วเราจะกลับมาอีกครั้ง
การคุมพลยกทัพแหกวงล้อมพม่าจากค่ายวัดพิชัยนั้น ถือได้ว่าเป็นทหารหนีทัพที่คิดกบฏเป็นทุรยศต่อแผ่นดิน แต่พระองค์ก็มิได้ลังเลที่จะทรงกระทำเพื่อบ้านเมืองในวันข้างหน้า หันกล้า หันกล้า เธอจะหลับทำไมเนี่ย
ฉันขอโทษ แล้วเธออ่านถึงไหนแล้วล่ะ
ฉันอ่านถึงตอนที่พระยาตากยกทัพออกจากค่ายวัดพิชัยแล้ว ฉันจะอ่านต่อแล้วด้วย เธออย่าหลับอีกนะ พระยาตากได้รวบรวมไพร่พล บุกตีค่ายต่างๆ เกลี้ยกล่อมให้ราษฎรมาเป็นพวก แต่กำลังพลยังน้อยนัก แต่เมืองจันทบุรีมีกำลังมาก เจ้าตากจึงขอให้พระยาจันทบุรีมาช่วยกันปราบปรามข้าศึกให้กรุงศรีอยุธยา พระยาจันทบุรีไม่ไว้ใจเจ้าตาก เกรงว่าจะชิงเอาบ้านเมือง จึงคิดกลอุบายล่อเจ้าตากเข้าไปในเมืองจันทบุรีเสียก่อน จึงจะกำจัดได้ง่าย เจ้าตากเดินทางยังไม่ทันจะถึงเมืองจันทบุรี ก็มีผู้มาบอกให้เจ้าตากทราบว่า พระยาจันทบุรีเรียกระดมคนเตรียมไว้ข้างในเมือง เจ้าตากเห็นทีว่าต้องชิงทำศึกก่อน จึงจะไม่เสียที จึงเรียกนายทัพนายกองออกมาสั่งว่าเราจะตีเมืองจันทบุรีในค่ำคืนวันนี้ เมื่อกองทัพหุงหาข้าวเย็นกินเสร็จให้เทอาหารที่เหลือทิ้ง และต่อยหม้อเสียให้หมด หมายไปกินข้าวเช้าด้วยกันที่ในเมืองเอาพรุ่งนี้ ถ้าตีเมืองไม่ได้ในค่ำคืนวันนี้ ก็จะได้ตายเสียด้วยกันให้หมดทีเดียว ครั้นเวลาค่ำเจ้าตากจึงเข้าตีเมือง ชาวเมืองต่างพากันแตกหนี ส่วนพระยาจันทบุรีก็พาครอบครัวลงเรือหนีไป 8 เดือนผ่านไป พระยาตากได้รวบรวมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ต่อเรือรบได้100 ลำ รวบรวมทหารไทยจีนได้ 5,000 คน เตรียมกอบกู้เอกราช โดยยกทัพจากเมืองจันทบุรี พระยาตากยกทัพไทยเข้าตีค่ายพม่าที่โพสามต้น กรุงศรีอยุธยา ระดมตีแต่รุ่งเช้าจนเที่ยง ฆ่าสุกี้แม่ทัพพม่าตาย กู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนได้ และทรงตั้งราชธานีแห่งใหม่ ณ กรุงธนบุรี และทรงปราบดาภิเษกเป็นพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระเจ้าตากสินมหาราชทรงมีนโยบายทางการทหารเป็นแนวเชิงรุก ราชอาณาจักรจึงกว้างขวางยิ่งกว่าในสมัยราชธานีเดิม แม้แต่เวียดนาม อาณาจักรที่อยู่ห่างไกลกรุงธนบุรียิ่งนัก พระองค์ก็เสด็จยกทัพบกทัพเรือไปตีมาแล้ว แคว้นมาลายู ปัตตานี ลานช้าง ลานนา เชียงตุง เชียงรุ้ง กองทัพกรุงธนบุรี ยาตราทัพไปทิศใด ไพรีก็พินาศ
ต่อไปนี้เราจะทำการรบโดยการยกพลไปดินแดนของข้าศึก เราจะเป็นฝ่ายรุกเพื่อไพร่ฟ้าประชาชนบ้านเมืองของเราจะปลอดภัยจากข้าศึกอีกครั้ง
ยา
นายทำอะไรของนายเนี่ย
ฉันจะเป็นทหารของพระเจ้าตากสิน ฉันจะปกป้องเธอเอง อะไรเกาะหลังฉันก็ไม่รู้
เนี่ยนะ คนที่จะปกป้องฉัน ดูแลตัวเองก่อนดีไหม
ฉันแค่ตกใจเฉยๆ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะอ่านต่อแล้วนะ อะไรอีกล่ะเนี่ย
โอ๊ย เจ็บชะมัด
แก้วใจ
พวกเธอมาอยู่ตรงนี้นี่เอง ฉันตามหาตั้งนาน แล้วที่นี่ที่ไหนล่ะเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน คงเป็นห้องใต้ดินละมั้ง
ว้าว นี่มันอะไรเนี่ย ตัวหนังสือพวกนี้ แล้วนี่หนังสืออะไรน่ะ ทำไมใหญ่โตขนาดนี้
หนังสือประวัติศาสตร์น่ะ เป็นหนังสือที่เราตามหากันอยู่เลย
จริงเหรอ เธออ่านถึงไหนแล้ว อ่านต่อเลยสิ ฉันขอฟังด้วย
หลังจากเลิกสงคราม ครั้นตีหัวเมืองเหนือแล้ว สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มักเสด็จไปนั่งกรรมฐานที่วัดบางยี่เรือ จนติดพระทัย หนักขึ้น พระอารมณ์จับฟั่นเฟือน จนไม่สามารถปกครองบ้านเมืองได้ ในขณะเดียวกันได้เกิดการกบฏขึ้น นำโดยพระยาสัน จนเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกต้องยกทัพกลับจากเขมรมาปราบปราม แล้วไต่สวนทราบเรื่องเหตุการณ์ทั้งปวงที่ได้มีมาตลอด จึงให้มีกระทู้ถามสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชให้ชี้แจงความประพฤติของตน สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไม่สามารถจะแก้ได้ ก็รับผิดทุกประการ เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกจึงให้ข้าราชการทั้งปวงปรึกษาโทษของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระเจ้าตากสินมหาราชต้องสำเร็จโทษด้วยพระชนมายุได้ 48 ปี ครั้นเสด็จจากปราบยุคเข็ญที่กรุงธนบุรีแล้ว ข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อยทั้งปวง จึงพร้อมอัญเชิญสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึก เสด็จขึ้นผ่านพิภพเป็นพระมหากษัตราธิราช ปราบดาภิเษกประดิษฐานพระบรมราชจักรีวงศ์ดำรงสยามประเทศสืบมา
ทำไมมีเสียงดังมาจากข้างล่างนะ เด็กๆ พวกเธอลงมาอยู่ที่นี่กันได้ยังไง
ครูมณี
ดูคลิปจบแล้ว เป็นไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนอย่าลืมทบทวนความรู้จากการอ่านใบความรู้ด้วยนะคะ แล้วทำใบงานด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณคลิปวิดีทัศน์แอนิเมชันอาณาจักรกรุงธนบุรีใน youtube.com ขอบคุณค่ะ